สวัสดีครับ วันนี้ Beeman ก็มาอยู่ที่ รามอินทรานะครับผม เห็นแต่ไกลเลยครับรังนี้ โขกโมกเลยครับ
เห็นกันไกล
เห็นเห็นกันไกลเห็นรังผึ้งมาแต่ไกลเลยครับ ใหญ่มากนะครับผม
โอ้โห
นี่ครับจอดในเบส เนี่ยครับผม
โอ้โห หัวน้ำประมาณสิบบวก
ที่เราจะมาไล่วันนี้นะครับ โอเค เลยแล้ว นี่นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวลงไปคุยกับลูกค้าก่อนนะครับ
จอดใส่ห้อง
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มไล่ผึ้งนะครับผม นี่พระเอกของเรามาแล้วครับ ไอ้หนุ่มชุดส้มครับผม ส่วนรังผึ้งก็อยู่ตรงนี้นะครับ ไม่สูงนะครับผม แต่อันตรายนะครับ อยู่ใกล้บ้านคนมาก ดูบ้านสิครับ เต็มซ้ายขวาเลยครับ หมู่บ้านเซนโทรามอินทรานะครับผม เคสนี้ นี่ครับ แต่ทีมงานพร้อมแล้วก็จะขึ้นเลยครับ เป็นวิธีการไล่โดยไม่ฆ่านะครับ อันนี้เราไม่ได้ใช้ไฟเผานะครับผม เป็นการทำควันนะครับ เพื่อให้ผึ้ง กลัวเราเล็กน้อยนะครับ ลดความดุของเขาลงนะครับผม ถ้าไม่ใช้ควันอะไรเนี่ย สยอง สยองแน่ๆครับ เบสขึ้นไปตัดกิ่งนี้ออกให้ให้นะ กิ่งเนี้ย กิ่งใหญ่ๆเนี่ยที่มันปิดหน้ากล้องเลย มีดเด้ มือมือหอบไปรวด นี่นะครับผม ขึ้นไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นการไล่ผึ้งแบบไม่ฆ่าผึ้งนะครับผม ควันที่เราใช้ก็เป็นควันจาก วัสดุธรรมชาติเลยนะ ไม่ใช่ควันสารเคมีอะไรนะครับผม นี่พี่กิ่งเนี้ย กิ่งเนี้ย ที่มันบังกล้องเลยเนี่ย โอ้โหแป๊บเดียวครับลงมาเต็มตัวแล้ว มีดอะ มาครับรังนี้ หักออกไม่ได้เหรอ ต่อยเตรียมกล้องเลยครับ โอ้ยรังน่าจะแก่ แก่มากด้วย จับกิ่งยกขึ้นก็ได้มั้ง ถ้าไม่ตัดอะ โอ้ยฝูงผึ้งบินเต็มเลยนะครับผม ก็เหมือนที่เราแจ้งลูกค้าไปนะวิธีการนี้ก็คือเราไม่ได้ฆ่าผึ้งนะ แค่ตัดรังออกนะครับผม หลังจากนั้นเราปล่อยไว้ไม่เกินเจ็ดวันนะเขาจะไปเอง โอ้รังแก่มาก เฟสปัดฝั่งนี้ให้ดูหน่อยได้ไหม นี่นะครับผม ให้ดูอีกฝั่งหนึ่งครับมองเห็นไหม ฝั่งนี้มันย้อนแสงอ่ะ นี่ครับรังผึ้งลงมาแล้ว เรียบร้อยครับ โอเคครับผม ก็เหลือส่วนของการตัดรังนะครับ ดูแค่เกสรก็พอละมันมีน้ำอยู่ทุกที่เลยวะ ใส่ถังมาก็ได้ อันนั้นอันนั้นก็มีน้ำมันมีเกสรป่ะ
ปาดใส่คู่ได้บ่
เออใส่คู่เลย
ไก่ไหม
เออ โยนลงมาเลย ปัดตัวออกให้ดี ปัดตัวพวกออกให้หมด เมื่อเราตัดรังเสร็จนะครับเราจะมีน้ำยาทาไปให้นะครับผมตัวผึ้งมันก็จะไปเร็วนะครับ แต่ว่าผึ้งมันยังไม่ไปวันนี้นะครับต้องรออีกประมาณไม่เกินเจ็ดวันนะผม เขาก็จะไปเองนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปฆ่าหรือว่าไปเผาเขานะครับผม เป็นวิธีการที่เราใช้ประจำนะครับ ผ่าครึ่งก็ได้ ปัดตัวมันออกเลยตัวมันติดเยอะเกินไปวะ ฝั่งซ้ายขวา เหนียวตุ้ยเลย นี่นะครับ พอเสร็จแล้วเราก็จะขูดรังมันออกนะครับผมพอขูดออกเสร็จ ก็จะทาน้ำยาไปให้นะครับ น้ำยานี้ไม่ได้ทำให้ผึ้งตายนะครับแต่ทำให้เขาไปเร็วขึ้น โอเคพอละ นี่ครับ รังผึ้ง นี่ ตอนนี้ทีมงานก็จะทาน้ำยาไว้นะครับ เดี๋ยวรอดูขั้นตอนการทาน้ำยานะครับผม <coughs>
หลังจากที่ตัดรังออกเรียบร้อย
ถ่ายคลิปนิดนึงครับถ่ายคลิปก่อน ทาให้ทั่วคอนเลยนะ
ท้ายตัวคัน
เออ คอนล่างดีวะ นี่ครับกำลังลูบน้ำยานะผม ใส่กิ่งข้างๆไว้ด้วยครับ น้ำยานี้ไม่มี ไม่มีอันตรายกับคนนะผม เย่ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวทีมงานก็จะลงมาจากต้นไม้ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผม ถ้าพบปัญหารังต่อรังแตนรังผึ้งนะครับนึกถึง Beeman นะครับ รับกำจัดต่อแตนผึ้งครับผม สวัสดีครับ